มึงขุดหินใช่ไหมเต้ย
ไม่ได้ขุด
ฮะ แล้ว มึงขุดหินมึงตัดไม้เหรอ
กูไปกรอกน้ำ
เชี่ยมีคนกูเจอคนละ ใส่เสื้อผ้าก่อนแม่ง เดี๋ยวกูสอยแม่ง
สอยแล้วเอาของมาแบ่งกูด้วย
ได้ เฮ้ยทำไมกูตื่นเต้นแปลกๆวะกูกลัวเจอชุดเต็มนี่ไงชุดเต็ม headshot โดนอีกนัด โอ้กูล้มเลย
มึงตายยัง
ตายละ ไก่เหี้ยอะไรมึงใช้ปืนในสัตว์กูใช้ธนูเว้ย กลับไปใหม่ เสียงเท้าใครอีกแล้วเนี่ย
เข้าบ้านเราอะ
เฮ้ยนั่นไม่ใช่มึงเฮ้ยมันมีคนกำลังไปบ้านเรา
บ้านเราอยู่ตรงไหนวะกูลืมละ
มันกำลังวิ่งมันกำลังวิ่งไปตุ้ยมันกำลังวิ่งไป มันกำลังอ้อม มันเข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้ว เชี่ยบ้าตุ้ยบ้านเราเชี่ย ทุบแม่งเลย ทุบอีกรอบมันตายตุ้ยมันตายเฮียมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้วมันโดนลูกตุ้มกูตุ้ย มันโดนลูกตุ้มกู มึงดีใจกับกูหน่อยดิเชี่ย
โอ้โห
เก็บฮอมาไอ้สัตว์ฮอมา
ขอไอ้สัส
เอาเร็วเร็วเลยเลยเลย
ฮอมาวะฮอมายังฮอมายัง
ไม่รู้เหี้ยกูตัวสั่นในสัตว์
กูก็สั่นเพราะมึงอะไร
ไก่ล้อไก่ล้อ